โอ๊ยเสียใจ รู้ไงว่าเพิ่งตื่นนอน อะไรติดปาก การบ้านต้องเสร็จวันนี้นะคะ แม่จะตรวจการบ้านทั้งคู่เลยนะ แล้วก็วันที่เหลืออ่านหนังสือสอบ
ของหนูเหลือแค่ ของครูเพหนูเหลือแค่หนึ่งข้อ และ หมุดอีกหนึ่งข้อ
นี่น้ำฟ้ากับพี่โชคกำลังกินซาลาเปาที่แม่ทำเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าซาลาเปาที่ทำเมื่อวานเป็นยังไง มีไส้ผักเอาไส้ผักให้ดูก่อน นิ่มมาก ความนิ่ม นี่เลย นี่ค่ะไส้ผัก ไส้ผักข้างในก็จะมีเห็ดหอมกะหล่ำปีแล้วก็แครอทแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ ดูมาดูไส้ถั่วเหลืองกัน นิ่ม นี่ค่ะทุกคนในครัวเรามีอะไรให้ทำกินอีกบ้าง ก็คือวันนี้อยากกินข้าวอะ เมื่อวานกินซาลาเปาหลายลูกแล้วนะคะ มาหาอะไรทำกินกันดีกว่า มีหัวหอม นี่ของที่ซื้อไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ นี่ยังอยู่นี่เลยนะคะ ยังไม่ได้ไปแช่ตู้เย็น มีพริก มีมะนาว มีไข่ เหลือไข่2ใบ มีอะไรอีก มีกะปิ นะคะ เหลือกะปิอยู่ครึ่งหนึ่ง มีหอม มีกระเทียม มีพริกแห้ง เราทำข้าวคลุกกะปิกินดีกว่า เนาะ เดี๋ยววันนี้จะทำข้าวคลุกกะปิกินนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ต้องหุงข้าวก่อนนะคะ ต้องสวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ OnSon Channel อีกแล้ว เราอยู่กับแม่หนิง OnSon Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 นะคะสำหรับกับข้าวราคาประหยัด มีอะไรอยู่ในครัวเราก็มาทำกินได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะแบบว่า จะต้องออกไปซื้อข้างนอกทุกครั้งเสมอไปเนาะยังไงหนิงเชื่อว่าหัวหอมกระเทียมอะไรพวกนี้ก็ต้องมีติดกันอยู่แล้วในครัวเนาะเพื่อนๆ ก็ลองดูเมนูง่ายๆ ถึงมันจะไม่ครบสูตรแบบข้าวคลุกกะปินะคะ แต่ก็ทำให้เรา ได้กินข้าวคลุกกะปิแล้วก็อิ่มท้องได้เหมือนกันนะ อาย โอ๊ยเสียใจ โอ๊ยน้ำตาไหล ใครมีเคล็ดลับที่เวลาปอกหัวหอม แล้วน้ำตาไม่ไหลบ้างบอกมาด้วยนะคะทุกคน โอ้ เทน้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อที่จะให้กะปิมัน เป็นแบบเหลวๆนั่นแหละครับแล้วก็บี้บี้มัน
กิน ตามให้ด้วยตามให้ครับ
โอ้ยเปลือก ใส่รสดีไปนิดนึงก็จะทำให้ ไข่ของเราเนี่ย มันมีรสชาติออกไปทางหวานหน่อยเพราะว่า คือเราไม่มีหมูหวานเราก็ต้องมี ไข่หวานๆนะคะเอาไว้กิน คู่กับข้าวคลุกกะปิ ใส่น้ำมันเข้าไปบางๆก็ได้นะคะเคลือบผิวกระทะ จะได้สัก2แผ่นไหมเอ่ย ไข่ได้แล้วค่ะ ผัดกระเทียมให้มันเหลืองหอมแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปนะคะใส่เอาเท่าที่ข้าวของเรานะคะ เนี่ยพอเราผัดกะปิลงไปกะปิกับน้ำมันเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแยกกันแล้วกะปิมันจะเริ่มหอมนะคะกระเทียมก็เริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปผัดเลย ใส่กะปิมากเยอะขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนข้าวที่เราลงไปผัดอะค่ะ เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะว่า รสชาติข้าวของเรามันได้หรือยัง ได้แล้วค่ะ เค็มพอดีแล้วนะคะ โอเค ปิดได้ ตักข้าวใส่ถ้วย ชอบเยอะก็ใส่ลงไปเยอะๆ ตามด้วยพริกค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่หวาน ไข่เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันหวานนิดนึง <laughs> เพราะว่าเราไม่มีหมูหวาน เราก็ทำไข่ให้มันหวาน ก็จะได้กินคู่กับข้าวคลุกกะปิของเราได้ ในเมื่อเครื่องเคียงเรามีแค่นี้ใช่ไหมคะ เราก็จัดให้มันรอบเลย ใส่ไข่เข้าไปเลยนะคะ วัตถุดิบวันนี้ก็คือที่เหลือจากคลิปที่แล้วทั้งหมด นี่ข้าวคลุกกะปิไข่เน้นๆ ตามด้วย สุดท้ายเลยแหวกหน่อยมะนาวค่ะ เมนูประหยัดของเราวันนี้นะคะ ก็คือข้าวคลุกกะปิค่ะ จากวัตถุดิบที่เหลือในครัวนั่นเองไปเดี๋ยวไปลองชิมกัน ให้น้ำฟ้ากับพี่โชคเนี่ยได้ลองชิมอีกที รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองชิมให้แม่บีบมะนาวลงไปก่อน
โอเคขอรับเอาโว้แล้วพี่นั่งไหนเนี่ยคะ พี่ชอบนั่งตรงนี้ เพราะว่ามันไม่เห็นอุ๊ย
บีบมะนาวลงไปนะคะ
กระเด็น ไหนนะ
เดี๋ยวแม่ขอคลุกมะนาวก่อน
โอเคขอรับ
เราจะต้องคลุกมะนาวให้เข้ากับข้าว เพื่อที่จะให้ข้าวเรามีความเปรี้ยวเราไม่มีมะม่วง มื้อนี้เป็นมื้อที่โอ้ข้าวหก มื้อนี้เป็นมื้อที่เมนูเขาเรียกว่าข้าวคลุกกะปิราคาประหยัด
แค่ของที่อยู่ในบ้านทั้งหมดเลย
ใช่ครับ อ้าว
มา
มาลองดู
ขอหน่อยละกัน
ลองนะคะ เริ่มจากไข่หวาน
ไข่นิ่มไข่นิ่ม
กินกับข้าว ไข่ของแม่ก็จะหวานกว่าปกติเลยแหละ เพราะเราไม่มีหมูหวาน
แต่เชื่อว่าไข่แม่มันจุยซี่ไปอะเชื่อว่ามันต้องแห้งๆอะ เพราะข้าวคลุกกะปิโลกถนัดกินแห้งๆมากกว่า
หนูคิดว่าอันนี้อร่อย
อร่อย
เหรอ
เนื้ออร่อยมากเลยแม่ โห
แม่ต้องคลุกหัวหอมไปด้วย แม่ต้องกินพริก เดี๋ยวนะ แม่ต้องกินความเผ็ดไปด้วยนะ ขอพริกด้วยอันนี้ฝั่งแม่
โหอร่อย หอมมะนาวเติมอีกสิมันแบบ ไม่จี๊ดจ๊าดอร่อย
ไม่จี๊ดจ๊าดอ่ะใส่มะนาวเข้าไปถ้าไม่จี๊ดจ๊าด เป็นไงบ้างคะน้ำฟ้า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กแจ๊ก ตึ๊กตึ๊ก
มีแค่นี้ก็อร่อยได้
ทำไม่ยากเนาะ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีวัตถุดิบ อย่างเช่นหลักๆเลยก็คือกะปิใช่ป่ะเราก็เอากะปิมาผัดกับข้าวแค่นี้แล้วลูกแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเอาไข่ทอดลงไป
แต่ถ้าทำไม่อร่อยมันจะเค็มเนาะ
ถ้าใส่กะปิเยอะเกินก็เค็ม
ใช่
ใช่บีบมะนาวเข้าไป เยอะๆเลยอร่อยอ่ะ
เนาะอร่อยเนาะไอหมี่มะนาว
วันนี้แม่ทำอร่อย
ค่ะ
โห อร่อยจัดนะแม่
ใส่มะนาวไปอีกใส่มะนาวไปอีก
ก็ต้องกินกับมะนาวใช่ไหมแม่
ใช่ครับ อุ้ย โอ้ย
อร่อยมาก อร่อยอ่ะ
ก็สำหรับ กับข้าวมื้อนี้นะคะของพวกเราก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อกับข้าวราคาประหยัดนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาฝากอีกก็คอยติดตามด้วยนะว่าไงคะ
แม่ หนูอยากให้คลิปหน้าแม่ทำไข่ตุ๋นแล้วโรยอันนี้เข้าไปได้ไหม
อ๋อ อยากให้แม่ทำไข่ตุ๋น
แล้วก็ใส่อันนี้ข้างใน
เดี๋ยวคลิปหน้าทำไข่ตุ๋นดีกว่าเนาะ